ได้เวลามากินหมึกย่างหน้าเทศบาล อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์แล้วครับ หลังจากที่เราไปเหนื่อยมาทั้งวัน
เท่าไหร่ละ
โตโตมันเบิดหรอบ่โตเบิดหรอบ่ครับ
เบิดละครับ
โอ้มาไม่ทันเลย
เหลือแต่พอค่ะ เหลือแต่ตูพอค่ะเอาบ่ ร้อยหนึ่งว่าแถมบอกพอค่ะ
เอามาอีกไม้หนึงกันเอามาไม้หนึง
อ้าวเว้าเถอกันแถมไม่นึงเลยครับ
ครับผม เลยบ่ได้กินเลยว่ะโอ้ยสายบัวเลย
เดี๋ยวขอไปขอไปซื้อไอ้นั่นให้ลูกก่อนนะข้าวโพด
มาไม่มาหนึ่งครับ
เสื้ออย่าง
ลูกโรตี
มาไม่มาไม่
เออไปว่ะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดประจำเลยของ ร้านหมึกย่างครับบอกเลย แซ่บอีหลีครับ นี่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม นี่ครับสำนักงานเทศบาล ตำบลแคนดง ร้านนี้ก็จะเป็น พ่อค้ารูปหล่อหน้าตาดีนะครับ
แยกน้ำจิ้มหรือราดครับ สามไม้ ราดเลยเนาะ
อันร้านเจ้าคือว่ามีผู้สาวมาขายเนี่ย
ครับผมมีครับบอสมีผู้สาวครับ
เออปกติร้านขายหมึกเนี่ยก็จะมีสาวๆ อ่าบึ้มบึ้มมายืนแถวหน้าร้าน
พรีเซนเตอร์ใช่ไหมครับ
<laughs> แต่ว่าที่อำเภอแคนดงถึงแม้ว่า จะไม่มีสาวๆนะครับ รับรอง กินแล้วจะติดใจครับ
ครับผม สามสิบบาทครับ ขอบคุณครับ
ลูกค้าแน่น
ราดหรือแยกครับ
ราดเลยครับเพราะว่ากินเดี๋ยวนี้นะ
ครับผม
ทำทาไปขายปลาหมึกบางมุน ไปทำทาขายปลาหมึก
แล้วคนสีดำ
ฮะ
เอาใส่ถุงยังใส่น้ำจิ้มเองมา
เดี๋ยวคนสีขายบ่พอ
ลองลองทดสอบบ้างทดสอบบ้างเป็นแม่ค้าปลาหมึกบ้างจังมือ
ใส่น้ำจิ้มเอง
ใช้ถุง
เอาสมสมมติว่าเขาเป็นเป็นลูกค้ามา อ่ามาถึงนะ
อืม
โอ้โอ้ไม่จักบาทครับนี่
ไม้ละสิบบาทจ้า
สิบบาทบ่ครับ
แม่
ร้อยหนึ่งได้จักไม้ครับ
ร้อยหนึ่งหรือสิบไม้
สิบไม้บ่
ฉันอยากได้อยากได้ไม้ที่สิบเอ็ดกับไม้แถม
โอ้ได้แต่ไม้เป่าบ่ครับ โอ
แมน้ เอากี่ไม้ดีคะ
ถ้าเอาแต่ไม้ไม่เอาปลาหมึกล่ะ
ก็ได้ นี่
เอาให้แบบไรล่ะบัดนี้
เดี๋ยวจักไม้เอาไปเฮ็ดงานไปจิ้มแขว
บ่ครับ เอาไว้แต่แท่งเมียครับ
เอา
<laughs>
เจ้าของก็บ่แยกไปมันกินในรถ
กินได้ เดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อน จับไม้มึกบ้างเขาถ่ายรูปก่อน อ่า
แม่ ก็เอาใส่ถุงต่างหากเนาะ
มืดหน่อยมืดหน่อย แมน อยากได้แบบใดเฮ็ดเองเลยแล้ววะ
เอายังไม่หมด พ่ออยู่ก่อนนี่ใส่เบอร์นี้
ไปสองถุงกันเลย
พ่อปะ
สองถุงก็ได้
บ้อมเตียงถุงเพิ่น
โอ้ มีกลัวเปลืองด้วยนะครับ
เอาประหยัดช่วยพ่อค้า
นี่ ดีมาก ดีมาก
ดึงเอาก็ได้ มืออาชีพพี่ลีป่ะ เหมือนเคยไปขายปลาหมึกมาเลยอ่ะ
แม่ค้าเก่าบอกให้จังไหน
แมนจ้ะว่าแมน อันกิ๊กข่อยแล้วขายปลาหมึกแล้วข่อยก็ไปจอบไว้
ว่าย กิ๊กขายปลาหมึกว่าสันมา
บอกเลนเดอร์เอฟซี
อื ม
ข่อยเอาความจริงมาบอกเลนซื่อ
<laughs>
อันนี้มันเป็นน้ำจิ้มอย่างนี้จ้ะ
จิ้มซีฟู้ดครับ
อ๋อผสมได้ไหมอ่ะ
ไอ้ตัวนี้หวาน
อ๋อ
ได้ครับได้ครับ
อ๋อทางเล็กนี่หวาน
ครับผม
อันนี้เผ็ด
ครับผม
เอาค่อยใส่ร้ายบนนี่ตักเอาตักเอาพ่อค้าจะเครียดดิ
เอาเลยครับเอาเลยเลือกตามสบายครับ
เอาเลยบอกพ่อค้า
ครับผม
โอ้ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น โอ้
เอาแล้วก็เอาเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูเขากินที่บานพอกันเลย
<laughs>
ผสมไอ้นี่ด้วยนิดนึงจะได้อร่อย
ครับผม
ไล่ได้ดีป่ะครับ แต่ละมือนี่
จับเขาได้อยู่ครับ
มือละหมื่นได้บ่
โอ้มันมาถึงขนาดนั้นครับ
เตี้ย
บ้านน้องมันทำนี่ครับ
พ่อค้าใช้ผักเลยก็มีผักเลย
<laughs>
ครับบ่มีครับ
นั่นผักก็มีใจเพิ่มราคา
โอ้
ไหนตังเอามาจ่ายเขาสิ ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนี้หูเจ้าของหมองเซ็ตนี่
ร้อยหนึ่งก็หยิบเอาในนี่ว่าใจในนี่เลย
คือจังเคยมาก มีแฟนใส่มาตอนไหนเนี่ย เขามีเงิน
โอ้เงินหน่อยมีไหมครับ
บอจ้ะ
ได้แลกเนี่ย แลกเนี่ย
มันจะไปยากอะไรเราอยู่หน้าตู้ ก็กดเลยร้อยหนึ่ง
แลกเร็วๆ
แกมีอยู่ เอาบอ
เดี๋ยวผมแลกให้นะครับ แลกแลกเลย
ปลาหมึกค่ะปลาหมึกใครจะเหมาเด้อหมดแล้ว
บริการแลกแลกตังก็ฝั่งตรงข้ามเลยครับ นู่น
เดี๋ยวไม่กี่ไม้เอง
เรียกลูกค้าหน่อย
พี่เอิญไผบ่มีไผขี่กายปลาหมึกเด้อปลาหมึก
ซื้อมื้อนี้แถมแม่ค้าน้ำเบาเบิ่ง
อ๋อ เขาก็แบกแล่นตัวนี้
<laughs> อ้าวรอตังทอน เดี๋ยวเราจะไปกินปลาหมึกก่อน เดี๋ยวกันใหม่ สวัสดีครับ